คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะทางสวท.เบตง FM 93 MHz ค่ะช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการเปิดปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันบ้างนะคะซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้รับรายงานจากพลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.นะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งตะวันออกบริเวณขอบชายแดนจังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งรัฐบาลไทยกับกัมพูชาได้ร่วมกันแก้ปัญหานะคะหลังประสานความร่วมมืออย่างใกล้ชิดได้นำกำลังเข้าตรวจค้นนะคะสถานที่ที่ถูกระบุว่าทำธุรกิจพนันออนไลน์แล้วก็หลอกลวงออนไลน์ค่ะในกรุงปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยกัมพูชานะคะซึ่งก็ได้ช่วยชาวต่างชาติเนี่ยออกมารวม215คนด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นคนไทย109คนก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำบันทึกประวัตินะคะเพื่อที่จะคัดกรองบุคคลว่าตกเป็นเหยื่อหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้อย่างไรนะคะซึ่งท่านนายกเองก็ได้กำชับให้เตรียมพร้อมรับคนไทยและตรวจสอบในทุกมิติค่ะพร้อมกับเตรียมสถานเอกอัครราชทูตต่างๆและขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังค่ะด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะก็ได้ย้ำกับการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะที่ว่าต้องทำเป็นระบบและอาศัยการสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนค่ะเพื่อช่วยการปราบปรามทั้งยาเสพติดการค้ามนุษย์อาชญากรรมทางไซเบอร์ให้หมดไปค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากการถูกหลอกลวงนะคะและทางด้านนายมาริสเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านได้เปิดเผยนะคะว่าเตรียมประชุมคณะไตรภาคีค่ะระหว่างไทยจีนและเมียนมาในเร็วนี้นะคะเพื่อกำหนดรูปแบบการแก้ปัญหาขบวนการอาชญากรข้ามชาตินะคะรวมถึงการกระทำผิดข้ามชาติในรูปแบบอื่นๆให้เป็นรูปธรรมระยะยาวค่ะโดยกระทรวงการต่างประเทศเองนะคะก็ได้ใช้ทุกการประชุมในเวทีนานาชาติค่ะในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาอาชญากรข้ามชาติมาโดยตลอดนะคะก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยเองกัมพูชาเองหรือแม้แต่จีนและเมียนมานะคะที่จะได้กำหนดรูปแบบเรื่องของการแก้ปัญหาขบวนการอาชญากรข้ามชาติต่างๆเหล่านี้นะคะที่จะได้ผนึกกำลังการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปนั่นเองนะคะ